เรื่องราวของการกลับชาติมาเกิด ของสุนัขและเด็กหญิง ในอดีตชาติมีชายหญิงคู่หนึ่งที่รักกันมาก ซึ่งสัญญาว่าจะรักกันตลอดไป และเมื่อทั้งสองตายลงไป ผู้ชายเกิดมาเป็นสุนัข ส่วนผู้หญิงนั้นเกิดมาเป็นเด็กหญิงอายุราว เจ็ดถึงแปด ขวบ บ่ายวันหนึ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน มีสุนัขตัวหนึ่ง สีขาวอายุราวหกเดือนเดินหลงทางมาอยู่บริเวณหน้าบ้านของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงนำอาหารไปให้สุนัขทาน และชวนเจ้าสุนัขมาอยู่ด้วยกัน แต่เจ้าสุนัขนั้นไม่ยอมและอยากจะออกไปจากบ้านของข้าพเจ้า จึงปล่อยออกไป สุนัขตัวนี้ได้วิ่งไปอยู่บ้านตรงข้ามของข้าพเจ้า ซึ่งลูกชายของเจ้าของ ได้พาครอบครัวมาเยี่ยมพ่อแม่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน เจ้าสุนัขตัวนั้นได้วิ่งไปบ้านตรงข้าม เห็นเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังเล่นอยู่กับพ่ออยู่หน้าบ้าน สุนัขตัวนั้นจึงวิ่งเข้าไปหาเด็กหญิงคนนั้น และหยอกเล่นกับเด็กผู้หญิงคนนั้นอย่างคุ้นเคย สุนัขและเด็กผู้หญิง เมื่อเห็นกันก็หยอกกันเล่นอย่างคุ้นเคย ทั้งๆที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก พอค่ำพ่อก็พาลูกสาวเข้าบ้านนอน ให้เจ้าหมานั้นนอนนอกบ้าน คืนนั้น เจ้าหมาเห่าหอนโหยหวน ด้วยความอาลัยอาวรณ์ ถวิลหาคิดถึงเด็กผู้หญิงคนนั้น ตลอดทั้งคืน จนคนในหมู่บ้านไม่สามารถนอนได้ รุ่งเช้าขึ้น พ่อของเด็กคนนั้นจึงคิดว่าถ้ายังเห่าอยู่อย่างนี้ จะนำเอาไปเลี้ยงไว้ที่สวน คืนที่สอง เมื่อลูกสาวเข้านอน เจ้าสุนัขก็เห่าหอน อาลัยอาวรณ์อีก ข้าพเจ้าจึงส่งจิตไปบอกเจ้าสุนัขว่า เจ้าสุนัขเอ๋ย หากเจ้ายังเห่าหอนเช่นนี้ พ่อของนางจะนำตัวเจ้าไปทิ้งไว้ที่สวน เจ้าจะไม่ได้เจอกับคู่รักของเจ้า เจ้าจงหยุดเห่าหอนเถิด และเจ้าสุนัขนั้น ก็เห่าหอนอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็หยุดเห่าหอน เช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันครบกำหนดที่ลูกชายเจ้าของบ้านจะพาครอบครัวกลับบ้าน และลูกสาวจึงร้องไห้ไม่ยอมกลับ หากไม่นำเจ้าสุนัขตัวนี้กลับบ้านไปด้วย ด้วยความรักลูก จึงยอมให้ลูกนำสุนัขกลับไปเลี้ยงที่บ้าน เรื่องราวของสุนัขตัวนี้ออกตามหาคนรัก ก่อนหน้านี้ที่สุนัขจะมาเจอเด็กหญิงคนนี้นั้น ได้ผ่านมาหลายบ้าน ซึ่งรับอุปการะเจ้าสุนัขตัวนี้ แต่สุนัขตัวนี้อยู่บ้านละสามวัน แล้วก็ออกเดินตามหา จนกระทั่งเข้ามาอยู่ในซอย ก็ถูกคนเอาใส่กระสอบไปทิ้งที่ตลาด แต่แล้วคนที่ตลาดก็นำสุนัขกลับคืนมายังซอยนี้อีก จนได้มาพบกับเด็กหญิงที่เป็นคู่รักของเขา เราทุกคนล้วนมีบุญและกรรมสัมพันธ์กัน เกี่ยวข้องกัน จึงได้เกิดมาพบกัน เจอกัน สัตว์ทั้งหลายที่เรานำมาเลี้ยงดู เช่น หมา แมว นก และสัตว์อื่นๆ อาจจะเคยเกิดเป็นพ่อ แม่ พี่น้อง เพื่อนสนิท มิตรสหาย หรือเป็นคนรักของเราก็ได้
เหมือนคนเคยคุ้น เหมือนคนที่เคยบอกรัก อดีตมันทักทุกค่ำคืนให้ล่องลอย ภพชาติบุพเพ พาคนที่ฉันเฝ้าคอย มีคนเป็นร้อย แต่เราก็ยังพบกัน จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน ความรักก็โบยบิน นำพาจากถิ่นแดนไกล อุปสรรคก็ไม่อาจขวางทางหัวใจ พบกันครั้งใด รักเราไม่เคยร้างลา